ถิ่มลงไป
ล้างก่อน ล้างก่อนครับ
ขาวอากลาก
เดี๋ยวปลดปล่อยรถตกพี่ต้อง ตัวนี้จักหน่อยก่อน
ปล่อยเลย
ปล่อยใหญ่ไปนี่นะ
เขากำ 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 บ่แม่นไรเบอร์รี่เห็นบ่
ข้างอันนั้นนะ นี่งานนี่นะ ผมก็ลงไป
ได้ลงอีหลีตัวคันนี้
ลงยาว
บ้านพักแหม
โอ้ย ว่าสิ
แต่ว่าเห็นในภาคเหนือเนี่ยเขา
นี่อยู่หนองคายนะ อยู่หนองคายมีครับ อยู่หนองคาย แต่ว่าขอเจ้ามาอยู่
เข้าไปก็สิพาไป
คือบ่มาส่งเสริมเนี่ย
ขนาดส่ง
มันเลี้ยงง่ายนะ
เขาเจ้าเลี้ยง มันต้องขายพอพันธุ์ตัวนี้ เลยมาบอกพี่
โอ้ ขอมาแพง บ่รู้ว่า มันได้แซ่บกว่าอยู่ด้วย
มันว่า
ไอ้ประมงอยู่ดอก เพราะว่าทางนี้มันเลี้ยงอีหลี
คล่องดีครับ
ขาดมันแล้วครับเฮียผม
ขาดอีหลีแล้วประมงให้แต่
มันนั่น
เหียขาดที่ใดเนาะบัด
แม่จะแห้งค่อยๆ แม่จะจริงๆ คันพ่อ
เรื่องการเผา
ครับผม
มันแห้งกันแห้งไปไงกว่า
แม่มันกิน
สี่หา
ว่าพุ่นเอาไฟ
ว่ามันสัตว์เอาคุณตี
จัก
พุ่นเอาไฟ
โอ้ย เหยียบอยู่
โอ้ ออกพุ่นแล้วพุ่นนะ ไฟจวดๆ พุ่นนะ
ตัวบักพี่อะไรว่างั้น
ปลานิลบ่ครับ
ปลานิลล่ะครับ
สิแม่นปลานิลละ
ปลาเก๋า
ปล่อยดูเด้ ปลานิลปลาหยังก็ซื้อแน่
งาไม่
ก่อนนี่ไป ว่านี่ไปจังนี้มันก็มาถามเอาไป เอาแต่เราไปกินแต่เราคนเราแพงนี่แหละ แต่เราไปหาเอาลวดเลย
จับเหยียกมันจับเหยียก
ที่บ้านเราก็หลายที่ขอไฟ เราเอามาให้ผมอยู่เฮียน เราก็มา
ไอ้แม่นแม่นั่นบ้านเรานั่น หัวนาคำ เดี๋ยวนี้เพิ่นนี่ไปขึ้นเป็นชุมแพเดี๋ยวละ
ตัวนี้มันบ่นั่น แต่ว่าตัวนั้นเจ้าไปบักกันนั่นแท้อยู่
ที่แรกว่ากันรุ่นนี้ล่ะนี่ปลา
แห้งเด้อมันสิตาย
เอาสิครับ
เออ เอามาตั้งวัดปล่อยเพิ่นอยู่
บ่ได้เอาเด้อครับนี่ ปล่อยขึ้นในเก่าเด้อนี่
ถ้าซ้ำนี่ปลาศูนย์นี่ซ้ำนี่
มันมีงาไหม
โอ้
ไป
พี่อยู่พี่ต้องกันหลายตัวอยู่พี่
เออ นั่นละอยู่พี่
ขนาดต้น
นี่สิทุ่มบ่โลดจังได๋ เดี๋ยวให้เราเบิ่ง
สิสั่งวัดได้เอานำมาสั่งวัดนำ
ห้าวเลยก็ได้ครับ
มันใหญ่ไป
ห้าว ห้าววัดเลย
ห้าวโลด
แม่นครับ
ผม
ซื้อ
มันเบิดสาม ผมเบิดสามสอบ ครับ ครับ มีแกบกับอันขี้ควาย อันนั่นก็ละฝุ่นควาย ก็ได้
นี่แต่ปลาเก่า
โอ้ย ปลา
นี่ของผมรุ่นนี้เลยนี่
นี่แต่ปลาเก่าตัวนี้
โอ้ มีแต่ปลานิลเก่าพุ่นน่ะ
ปลานิลใหม่นี่อยู่ตัวหนึ่งอยู่ อยู่ว่ามันเห็นตัว
อันประมงเอามาให้ก้อนก็มี
ตัวละ
เอามาให้ก้อนเป็นเดือนสองเดือนพุ่น
นี่ละ
แต่ว่าเพิ่นจะไปต้มน้ำพี่ต้อง
ถิ่มลงไป
ล้างก่อน ล้างก่อนครับ
ขาวอากลาก
เดี๋ยวปลดปล่อยรถตกพี่ต้อง ตัวนี้จักหน่อยก่อน
ปล่อยเลย